พระมหาไพรวัลย์ สวนศรีสุวรรณ ปมลาสิกขาทรัพย์สินตกเป็นของวัด เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โพสต์ข้อความผ่านเพจศรีสุวรรณจรรยาระบุว่าทรัพย์สินที่พระภิกษุได้มาระหว่างเป็นพระภิกษุนั้น เป็นทรัพย์สินที่ศรัทธาญาติโยมได้ถวายไว้แก่พระภิกษุในฐานะผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา ทรัพย์สินเหล่านั้นมิได้ถวายเป็นของส่วนตัวของพระภิกษุแต่ได้ถวายแด่พระภิกษุในฐานะเป็นตัวแทน ดังนั้นจึงถือว่าทรัพย์สินเหล่านั้นมิใช่ของพระภิกษุแต่เป็นของวัด เมื่อพระภิกษุรูปนั้นมรณภาพลงไป ทรัพย์สินเหล่านั้นจึงตกเป็นของวัด ญาติพี่น้องจะเอาไปไม่ได้ ยกเว้นไว้แต่ทรัพย์สินนั้นที่ได้มาก่อนอุปสมบทเป็นพระภิกษุจะมีการจำหน่ายทรัพย์สินระหว่างยังมีชีวิตอยู่ หรือทำพินัยกรรมไว้ซึ่งได้บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกสองสาม ทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาในระหว่างเวลาอยู่ในสมณเพศนั้น เมื่อพระภิกษุนั้นถึงแก่มรณภาพให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้น เว้นไว้แต่พระภิกษุนั้นจะได้จำหน่ายไปในระหว่างมีชีวิตหรือโดยพินัยกรรม และได้บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งหกสองสี่ ทรัพย์สินใดเป็นของบุคคลก่อนอุปสมบทเป็นพระภิกษุทรัพย์สินนั้นหาตกเป็นของวัดไม่ และให้เป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมของบุคคลนั้น หรือบุคคลนั้นจะจำหน่ายโดยประการใดตามกฎหมายก็ได้ เมื่อพิจารณาดูถึงที่มาของมาตรา หนึ่งหกสองสาม ประกอบกับวัตถุประสงค์แล้วจะเห็นว่าทรัพย์สินที่มีผู้ให้แก่พระภิกษุในขณะอยู่ในสมณเพศนั้น กฎหมายถือว่าเป็นของที่ให้เพื่อทำบุญในพระพุทธศาสนาไม่ได้ให้แก่พระภิกษุเป็นการส่วนตัว เพราะถ้าไม่ใช่เป็นพระภิกษุก็จะไม่มีคนทำบุญให้ หรือดังที่มีผู้ตั้งคำถามว่าถ้าไม่บวชจะได้มาหรือ ด้านพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณพระลูกวัดสร้อยทองได้แชร์พาดหัวข่าวจากสื่อช่องหนึ่งพร้อมโพสต์ข้อความผ่านเพจระบุว่าลุงศรีแกจะโง่แล้วขยันหรือโง่แล้วอวดฉลาดคนเดียวอาตมาไม่มีปัญหานะแต่ทำไมช่องจุดๆๆต้องพลอยโง่พลอยบ้าจี้ตามลุงแกด้วยแล้วสื่อแบบนี้หรือที่สังคมจะฝากความประเทืองปัญญาอะไรด้วยได้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกสองสาม ระบุว่าทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาในระหว่างเวลาที่อยู่ในสมณเพศนั้นเมื่อพระภิกษุนั้นถึงแก่มรณภาพให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้นเว้นไว้แต่พระภิกษุนั้นจะได้จำหน่ายไปในระหว่างชีวิตหรือโดยพินัยกรรมปล.เรียนกฎหมายมาเพื่อที่จะโง่ขนาดนี้เสียเวลาเรียนเพื่ออะไร